ระหว่างลาออกจากงานประจำแล้วมาเป็นเทรดเดอร์เต็มตัว กับทำงานไปด้วยเทรดไปด้วย คุณจะเลือกแบบไหน จากประสบการณ์ของผมต้องบอกก่อนว่ามันมีข้อดีข้อเสียหลายอย่างครับ เราต้องมาวัดกัน ซึ่งมันไม่ใช่สูตรตายตัวแน่นอนครับ แต่ผมจะเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ คือตอนผมเริ่มต้นทำงานประจำนะครับ ตอนนั้นทำงานประจำมาประมาณ สาม ปีครับ แล้วก็ไปเรียนลงทุนในหุ้นนะครับ ตอนนั้นมีเงินเก็บแสนเดียว แล้วก็ไปเรียน เจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วก็เก็บเงินได้ สี่พัน เหรียญมาเปิดพอร์ตครั้งแรกนะครับ พอรายได้จากการเทรดมันเริ่มแซงรายได้จากงานประจำประมาณ สาม เดือนครับ ผมก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานประจำมาเป็นเทรดเดอร์เต็มเวลาตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ครับ ไม่ว่าคุณจะลาออกมาเป็นเทรดเดอร์เต็มเวลาหรือว่าจะทำงานไปด้วยแล้วก็เทรดไปด้วยก็ตาม สิ่งสำคัญคือคุณต้องรู้จักตัวเองครับ และรู้ว่าข้อดีของแต่ละเส้นทางให้ดี ถ้าอยากได้shortcut ในการเติมความรู้ครับ แล้วก็เพิ่มความมั่นใจในเส้นทางที่คุณเลือก สามารถมาเวิร์กช็อปกับคลาสของ PatrixTrade ได้ครับ จะได้ประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปี อยู่ในคลาสนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันครับ แล้วถ้าเกิดคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ช่วยให้คุณตัดสินใจเลือกเส้นทางของคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ